สวัสดีค่ะ น้องแจ็คมาแล้วค่ะ มาแล้วทุกคน น้องแจ็คกำลังจะไปเก็บเกาลัดค่ะ เราจะเดินทางกันทุกคนเห็นไหม เกาลัดอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ ป่าเกาลัดจ้า นี่ก็จะเป็นรอบๆนะ เราจะจอดรถตรงนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็จะเดินไป เดินไปด้วยกันเลยค่ะ ป่าใหญ่ๆนี้ก็จะเป็นป่าเกาลัดนะคะทุกคน มาถึงแล้วดูร่วง ข้างถนนเต็มเลยค่ะ สุกพร้อมเก็บแล้วค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนเห็นไหมเม็ดใหญ่มากเนี่ยค่ะทุกคน เม็ดใหญ่มากๆนะคะ ทุกคนดู นี่คือเกาลัดเม็ดใหญ่มากนะคะทุกคน ปีนี้เกาลัด เม็ดใหญ่มากค่ะทุกคนค่ะ สวยงามมากๆจ้า ดูค่ะ นี่นะคะ ทุกคนจะเป็นเม็ดเกาลัดอย่างนี้นะปีนี้น้องแจ็คจะเก็บแต่ตึงเต่งเต่งตึงตึงนะคะ ทุกคนจะเก็บแต่เม็ดใหญ่ๆนะคะ ที่รัก Guck mal.
Ja.
Schön นะ
Ja.
Take อะ Take เนี่ย guck mal.
Think people walk with a dog schon.
Nein, ja, new one เนี่ยลุงจะเก็บนะคะทุกคน แต่เราต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะทุกคน แต่อันเนี้ยถ้ามันร่วงแบบนี้เราก็ไม่ต้องใส่ถุงมือนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ปีนี้ที่รัก is big one นะ this year นะ This year so big นะที่รัก
Yeah, but take only good one.
ลุงบอกว่าให้เก็บเฉพาะอันที่สวยๆนะเขาอะแต่อันเนี้ยมันเป็นทุกคนดูลูกใหญ่มากๆนะคะทุกคน
People walking with a dog.
ลุงบอกว่าเขาไม่อยากให้เก็บข้างถนนนะคะ ทุกคนเขากลัว มีคนเดิน แต่น้องแจ็คก็เห็นที่มันใหม่ ๆ อย่างเงี้ย น้องแจ็คก็จะเก็บที่มันร่วงลงมาใหม่ ๆ อย่างเงี้ยทุกคนนะคะ ไปเลยค่ะ ไปด้วยกันค่ะ เราจะไปเก็บตรงนู้นนะคะทุกคน แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว